พระเอกรู้เรื่องที่แม่เลี้ยงนางเอกไปพบเหวินไฉแล้ว เขามองเกมออก ตอนนี้โหรหลวงผู้นี้ไม่ใช่คนของราชสำนักอีกต่อไป ในตอนนั้นนางเอกมาหาพระเอก นางขออภัยเขาที่ต้องมาหาเขายามค่ำคืน นางเอกบอกพระเอกว่านางมีเรื่องอยากขอร้องเขา เขาอยากกำจัดโหรหลวงใช่หรือไม่ พระเอกถาม เพราะเรื่องไล่วิญญาณสกุลเจียงนะหรือ นางเอกตอบว่าใช่ แม่เลี้ยงมาตะล่อมท่านพ่อ อยากเชิญโหรหลวงมาปราบวิญญาณที่บ้าน เรื่องนี้นางคิดว่าไม่ธรรมดา แม่เลี้ยงคนเดียวจะโน้มน้าวให้โหรหลวงเข้าร่วมแผนการได้หรือ คิดไปคิดมา คนที่นางเคยล่วงเกิน และมีอำนาจควบคุมโหรหลวง ก็มีเพียงองค์หญิงใหญ่คนเดียว โหรหลวงดูแลพิธีสักการะในวัง พัวพันถึงราชวงศ์ ยามนี้เข้าร่วมนายใหม่ เขาจะนั่งดูเฉยๆได้หรือ พระเอกบอกว่านางเอกฉลาด ต้องการอะไร นางเอกตอบว่า อยากให้เขาช่วยหาคนที่พูดเก่ง และดัดเสียงเก่งหน่อย หลังนางเอกกลับไป พระเอกก็สั่งให้ลูกน้อง ถอนกำลังที่แอบเฝ้าดูโหรหลวง เขาเชื่อว่านางเอกมีวิธีต่อกรกับคนพวกนั้นได้ แม่เลี้ยงเตรียมพร้อมรับมือสำหรับพรุ่งนี้ที่จะมาถึง วันต่อมา ถงเอ๋อมาแจ้งนางเอก เรื่องคนที่พระเอกส่งมาได้มาถึงแล้ว นางเอกบอกถงเอ๋อ คืนนี้ต้องมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนางไม่มีเวลามาดูแลถงเอ๋อ ให้อีกฝ่ายหาที่ปลอดภัยอยู่เอาเอง ถงเอ๋อตอบว่าได้ นางคล่องแคล่วอยู่แล้ว นางเอกถามถงเอ๋อ จบเรื่องนี้จะทำเช่นไรต่อ ถงเอ๋อตอบว่า อยากมีชีวิตอยู่ดีกินดี ไม่อยากอดมื้อกินมื้อ เหมือนอยู่ที่หอพรหมจารีอีกแล้ว นางเอกมอบของขวัญให้อีกฝ่าย หากอยากรั้งอยู่ข้างกายนาง นางก็ไม่ว่า หรือหากอยากไปอยู่ที่อื่น นางก็จะหาเรือนให้ พร้อมกับหากิจการเล็กๆให้บริหาร วันใดอยากแต่งงาน ก็หาคนดีๆมาแต่งด้วย นางเอกบอกว่า นางมองถงเอ๋อเป็นน้องสาวมาโดยตลอด ถงเอ๋อรู้สึกซาบซึ้งใจในนางเอกมาก กอดนางเอกด้วยความดีใจ คนของสำนักโหรหลวงได้มาถึงสกุลเจียง พ่อกับแม่เลี้ยงเป็นคนออกมาต้อนรับ พาเหวินไฉไปดูรั่วเหยาที่นอนไม่รู้สึกตัว เหวินไฉกับแม่เลี้ยงช่วยกันสร้างสถานการณ์บอกว่า มีวิญญาณร้ายทำร้ายรั่วเหยา ดูดพลังชีวิตของนางจนแทบจะหมดอยู่แล้ว หากไม่กำจัดตั้งแต่ต้น เกรงว่าจะมีชีวิตรอดได้ยาก เหวินไฉให้พ่อเจียงหลีพาทุกคนในเรือนมารวมตัวกัน วิญญาณร้ายต้องใช้ร่างสถิต ต้องอยู่ในตัวคนใดคนหนึ่งแน่นอน เขาต้องเปิดแท่นทำพิธีตามหาร่างสถิต ค่ำคืนนี้พิธีจึงเริ่มขึ้น เหวินไฉทำพิธีอย่างเป็นขั้นตอน ก่อนจะชี้ดาบมาที่นางเอกแล้วบอกว่า นางเอกคือร่างสถิตของวิญญาณร้ายในเรือน หลายคนช่วยกันพูด นางเอกจะมีวิญญาณร้ายสถิตในร่างได้อย่างไร นางเป็นคนดีและอ่อนโยน ดูผิดแล้วกระมัง แม่เลี้ยงทำทีช่วยพูด นางเอกอยู่ในหอพรหมจารี ที่นั่นบริสุทธิ์ จะมีผีร้ายได้อย่างไรเหวินไฉตอบว่าผิดแล้ว ที่นั่นเป็นสถานที่มืดชื้น วิญญาณร้ายมีมาก ก่อให้เกิดจิตมาร เคยสังเกตหรือไม่ ว่านางเอกมีนิสัยเปลี่ยนไป ป้าซุนตอบว่าจริง นางเอกไม่เหมือนตอนเด็กเลย นางเอกจึงเริ่มอธิบายทางฝั่งนางบ้าง นางไปอยู่ที่หอพรหมจารีมาเป็น10 ปี ถูกทุบตี กินไม่เคยอิ่ม นอนไม่สบาย หากนิสัยนางไม่เปลี่ยนไปนั่นสิเป็นเรื่องแปลก นางต้องปรับตัวเพื่ออยู่ให้ได้ จะเรื่องมากเช่นอยู่ที่บ้านได้อย่างไร นานวันไปนิสัยจึงเปลี่ยนเหวินชัยกลับบอกว่า นี่ไม่ใช่เจียงหลี เป็นเซียฟางเฟย หลังกลับจากหอพรหมจารี เจียงหลีเก่งพินโดยไม่ต้องมีผู้สั่งสอน ทั้งยังพลิกคดีช่วยนายอำเภอเซีย หน้าตาก็ละไม้คล้ายคลึงเซียฟางเฟย แม่เลี้ยงพูดกับพ่อเจียงหลี อาจเป็นไปได้ นางเอกดูแลนายอำเภอเซียดีขนาดนั้นเหวินชัยถามนางเอกว่า รู้จักเซียฟางเฟยหรือไม่ นางเอกตอบว่ารู้ นางได้รับความช่วยเหลือจากเซียฟางเฟย ถึงได้รอดชีวิตมาได้ นางย่อมมีใจตอบแทนบุญคุณเหวินชัยบอกว่านั่นไงคือความจริง วิญญาณร้ายหลังสิงเซียฟางเฟยจนตาย ก็มาสิงเจียงหลีต่อ ทำชั่วมาก กำลังจะทำลายสกุลเจียง จากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนเสียงของรั่วเหยาดังขึ้น ประดุจว่าเป็นเสียงวิญญาณร้องขอความช่วยเหลือ ทุกคนในเรือนพากันตกใจ พ่อเจียงหลีถามเหวินไฉ ต้องทำเช่นไร ถึงจะนำวิญญาณร้ายออกจากตัวนางเอกได้ เหวินไฉบอกว่าทำพิธีที่นี่ไม่ได้ ต้องพานางเอกไปอารามเต๋า สวดมนต์ทำพิธีโปรดสัตว์หลายเดือน ขอให้พ่อเจียงหลีรีบตัดสินใจจะไม่ทันการแล้ว จิงรุ่ยกับครอบครัวของเขาบอกว่า พานางเอกไปไม่ได้ นางได้รับความลำบากที่หอพรหมจารี หากไปอีกครั้ง นางจะมีชีวิตรอดกลับมาได้ยังไง ทางบ้านอี้เอ๋อกลับบอกว่าให้เอานางเอกไป พ่อเจียงหลีจึงหันมาถามแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงบอกว่านางเป็นห่วงรั่วเหยา นางเอกไปใช่ว่าจะไม่ได้กลับมาเสียหน่อย นางเอกเห็นท่าไม่ดีแล้ว ดูแล้วยังไงพ่อก็ต้องคล้อยตามแม่เลี้ยงแน่ นางจึงเริ่มแผนการของนาง หญิงสาวที่ปลอมเสียงได้ ถูกพาตัวเข้ามาอย่างลับๆ โดยแต่งตัวเป็นสาวใช้ นางเอกแอบกลืนยาที่ทำให้เหมือนมีเลือดออกจากปาก จากนั้นนางแซงทำเป็นปวดท้อง กรีดร้องเหมือนถูกผีร้ายเข้าสิง จึงรุ่ยกับครอบครัวของเขา เข้ามาดูนางเอก นางเอกเดินซวนเซหน้านิ่งหันมาทางพ่อ ก่อนจะเปล่งเสียงด้วยน้ำเสียงที่เหมือนเย่เอ๋อลูกน้าหูไม่ผิดเพี้ยน เล่นเอาพ่อตะลึงตาค้าง นางเอกพูดว่า เย่เอ๋อเจ็บเหลือเกิน แม่เลี้ยงรีบสั่งให้เหวินไฉมาพาตัวนางเอกไป คนพวกนั้นรีบมาจับตัวนางเอก นางเอกร้องขอให้พ่อช่วยน้าหูวิ่งเข้ามาผลักทุกคนที่จับร่างนางเอกออกบอกว่าห้ามใครแตะต้องเย่เอ๋อของนางยิ่งเป็นการยืนยันว่าเย่เอ๋อได้มาสิงร่างนางเอกจริง น้าหูวิ่งเข้าไปขอร้องพ่อเจียงหลีนั่นเย่เอ๋อจริงๆแม่เลี้ยงเร่งสั่งคนพาตัวน้าหูกับนางเอกไป ท่านย่ามาทันเสียก่อนบอกให้ทุกคนหยุดปล่อยนางเอกเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเย่เอ๋อหลานสาวคนโตของนางจนกว่าเรื่องนี้จะกระจ่างใครก็ห้ามไปไหนทั้งนั้นแม่เลี้ยงบอกว่าน้าหูป่วยพ่อเจียงหลีแย้งเขาจำเสียงเย่เอ๋อได้นี่เป็นเสียงลูกสาวของเขาจริง นางเอกเดินมาหาพ่อบอกว่าเจ็บ พ่อถามนางว่าเจ็บตรงไหนนางเอกทำท่าทุบหัวตัวเองก่อนจะหันไปหาแม่เลี้ยงทำหน้าตาตื่นกลัวบอกว่านางไม่กล้ารังแกรั่วเหยาแล้วท่านแม่อย่าผลักนางอย่าฆ่านางนางเอกดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ในอ้อมกอดน้าหูก่อนที่น้าหูจะปล่อยนางเอกแล้วพุ่งไปทำร้ายแม่เลี้ยงด้วยความแค้นแต่ถูกคนห้ามไว้ สายตาทุกคนต่างมองไปที่แม่เลี้ยงจากนั้นนางเอกจึงแซงว่าผีออกจากร่างแล้ว นางเอกทำท่ามึนงงหันไปมองโหรหลวงบอกว่าเขาช่างเก่งเสียจริงในความเลือนรางนางตอบสนองได้บ้างนางเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าชื่อเย่เอ๋อร้องขอให้นางมาขอโทษท่านแม่ พ่อถามว่านางเอกเห็นอะไร นางเอกตอบว่า นางเห็นเรื่องในอดีต เย่เอ๋อเล่นกับรั่วเหยาแค่เพราะรั่วเหยาร้องไห้แม่จึงพลานโกรธเย่เอ๋อระหว่างยื้อยุดกันก็ผลักเย่เอ๋อหัวกระแทกภูเขาจำลองตายแต่กลับจัดฉากว่าเผลอตกจากภูเขาจำลองจมน้ำตายเองทุกสายตาหันมามองแม่เลี้ยงด้วยความตกตะลึง น้าหูร้องไห้คร่ำครวญด่าทอแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงกระวนกระวายใจบอกว่าเหลวไหลสิ้นดีนางสั่งให้เหวินไฉพานางเอกไปก่อนหน้านี้นางได้คุยกับเหวินไฉแล้วเหตุที่นางแค้นนางเอกเพราะนางเอกสังหารมารดาฆ่าน้องชายน้องชายที่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ลูกพ่อเจียงหลีแต่เป็นลูกเหวินไฉ ได้ยินแบบนั้นเหวินไฉจึงยอมร่วมมือกับนางกำจัดนางเอกเพื่อแก้แค้นให้ลูกชายตัวเองเหวินไฉบอกว่านางเอกถูกผีร้ายเข้าสิงต้องกำจัดทันทีเขาแกว่งดาบมาที่นางเอกในตอนเผลอธงเอ๋อรับดาบแทนนางเอกจากนั้นเรื่องชุลมุนก็เกิดขึ้น บ่าวรับใช้ในเรือนช่วยกันจับเหวินไฉเขาจึงจับแม่เลี้ยงเป็นตัวประกันแล้วพาหนีไปธงเอ๋อตายในอ้อมกอดของนางเอกพ่อเจียงหลีมองดูเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยความสิ้นหวัง เหวินไฉพาแม่เลี้ยงหนีมาได้ช่วงหนึ่งเขาได้รับบาดเจ็บสุดท้ายจึงตายลง แม่เลี้ยงคร่ำครวญด้วยความเสียใจ วันต่อมาศพมากมายถูกค้นออกมาจากสกุลเจียง ป้าซุนถูกไล่ออก ศพทงเอ๋อยังอยู่กับนางเอก นางเอกตัดผมของนางและทงเอ๋อใส่ไว้ในถุงด้วยกัน แล้วเอาไว้ในเสื้อทงเอ๋อก่อนที่จะมีคนมารับศพไป นางเอกวิ่งตามทงเอ๋อบอกพวกเขาอย่าเอานางไป จิงรุ่ยกับหลิวซุยช่วยกันห้ามนางเอกไว้ ส่วนพ่อตะโกนบอกให้นางเอกปล่อยทงเอ๋อไปซะ นางเอกร้องไห้จนเป็นลม ในขณะที่น้าหูผูกคอตาย แต่ได้เขียนจดหมายทิ้งไว้ บอกว่าเย่เอ๋อของนางได้รับความเป็นธรรมแล้ว นางจึงขอไปพบลูกได้อย่างสบายใจ และยังได้บอกอีกว่า แม่นางเอกตาย เพราะถูกแม่เลี้ยงทำร้าย เพียงเพราะอยากแต่งเข้าสกุลเจียง พ่อเจียงหลีเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก ฮ่องเต้สั่งจัดระเบียบหอพยากรณ์ เขาชื่นชมนางเอก นางลงกระดานเพียงคนเดียว สามารถสังหารหมากขององค์หญิงใหญ่ได้ทั้งหมด ครั้งนี้นับว่าเราเดิมพันถูกคนแล้ว ด้านองค์หญิงใหญ่นั้น นั่งกลัดกลุ้มใจ คิดที่จะเอาคืนนางเอก